ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
Sanitize my house. So we have to take care, I have to take care my family members because always I'm going out. So I have to sanitize the whole house.
พยาบาลฉีดแอลกอฮอล์ในบ้านพี่น้องฉีดแอลกอฮอล์ ฉีดแอลกอฮอล์พี่น้อง ฆ่าเชื้อโรคเพราะว่าหมู่เพิ่นติดหลายแล้วจ้ะ หมู่เพิ่นติดหลายแล้วหม่องเฮ็ดงานก็ติดหลายเอ้ยได้เดี๋ยว table เนี่ย kitchen เนี่ย หมู่เพิ่นอยู่หม่องเฮ็ดงานก็ติดหลายพี่น้องกลับมาบ้านก็ย้านเอามาติด เอามาติดอย่างคนอยู่ในบ้าน หมาเหมือ แมวมือ กับมื้อนี้ก็เลยจัดใหญ่ ฉีด ฉีดให้ทั่วนะคะ ฉีดสเปรย์พี่น้องฉีดแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ ฉีดแอลกอฮอล์ Room no need อ่ะ table กินข้าว room no need เหรอโอ้ handphone also do อ่ะ
இல்லையே படம் எடுக்கணும் எப்படி நிக்க வரும்? படம் தானே முக்கியம். நிக்கி நாளைக்கு பார்த்துக்கலாம். படம் எடுத்தா வரணும். நிக்கி எப்போ வரும்?
Inside คะ
It's inside ah, come. Nikki, where he went?
Somewhere here นี่นะ
Where?
นิกกี้ นิกกี้
Yeah, call and come, straight come inside.
Where นิกกี้มาก็เสียได้บานพี่น้อง นิกกี้มันไปใส่ โอเคฉีดในรถน้ำพี่น้องเพราะว่า ไปเฮ็ดงานไปหันไปนี้มันเป็นสัมผัสอันนั้นอันนี้หมู่เพิ่นติดกันตั้งว่าหลายคนพี่น้องจ้าเพื่อนแกติดตั้งว่าหลายคน แกก็เลยย้านพวงมาลัยฉีดในป่า พวงมาลัยฉีดในป่า ฉีดให้หมดนะคะ ประตูรถประตูมือ นี่นับปะ โอเคขอบคุณค่ะ หมาก็เสียพี่น้องบ้านนี้หมาก็เสียนิกกี้กลับบ้านเร็ว พูนมาแล่นไปสวนพูนพี่น้อง กลับบ้านเร็วๆกลับบ้านเร็วๆ Faster อาป้า calling ข้าแต่ อันฉีดสเปรย์ในบ้านพี่น้องฉีดละแอลกอฮอล์ในบ้าน อันหมู่เขาเจ้าติดหลายหลายหมู่เพิ่นหม่องเฮ็ดงานเวลาเพิ่นขับรถไปเฮ็ดงานเพิ่นไปสัมผัสอันนั้นอันนี้ก็เลย อันแอลกอฮอล์มาฉีดมาล้างในบ้านจ้ะ บัดนี้นิกกี้ก็ลอยออกมาในบ้านนิกกี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย กลับบ้านคุณแม่มีงานต้องทำนะกลับบ้านเลย นิกกี้ เร็วๆเดี๋ยวคุณแม่จะมารดผักกลับบ้านก่อน บ่เอามันกลับบ้านบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวหมาอัน จรจัดอีหยังสิมากัดมันจ้ะ กลับบ้านก่อนเร็วๆ เอานิกกี้อันกลับบ้านแล้วก็ พาพี่น้องมาชมสวนจ้ะ มาชมสวน มาชมสวนมาชมกล้วยพี่น้องกล้วย ไข่ กล้วยไข่สองต้นนี่พี่น้อง กล้วยไข่สองต้นนี่เมียผู้ใหญ่บ้านเอามาปลูก ปลูกได้ประมาณ5 เดือน 5 เดือน มันก็ ออกดอกออกผลแล้วพี่น้องมันก็ออกมาแล้วจ้ะออกดอกออกผลแล้วนะคะ กล้วยไข่ กล้วยไข่ กล้วยไข่จ้ะ กะเมืองพี่น้อง กะ บำรุงรักษา มันก็กำลังแตกหน่อออกมาพี่น้อง กะ มีจักหน่อหนึ่งหน่อ สองหน่อสามหน่อ สี่หน่อต้นละสี่หน่อพี่น้องก็สิใส่ปุ๋ยแล้วจ้ะใส่ปุ๋ยออร์แกนิกเมียผู้ใหญ่บ้านใส่ปุ๋ยออร์แกนิกต้นนี้ก็ออกหน่อคือกันพี่น้องต้นนี้ก็มีจักหน่อ หนึ่งหน่อ สอง ต้นนี้มีจักหน่อหนึ่งสอง มีสามหน่อพี่น้องต้นนี้ออกมาสามหน่อเพิ่งจะออกมาสามหน่อ ต้นนั้นมีอยู่สี่หน่อพี่น้องต้นที่สอง ต้นนี้ก็ออกคือกันพี่น้องต้นนี้ก็ออกหน่วยแล้วจ้ะออกหน่วยแล้วพี่น้องเนี่ย แต่มันจะออกบ่พร้อมกันแต่ว่าปลูกพร้อมกันเด้พี่น้อง <coughs> ต้นนี้ก็ออกคือกัน ต้นนี้ออกหลังต้นนั้น กล้วยไข่จ้ะกล้วยไข่ กล้วยไข่ กล้วยไข่สองต้นพี่น้อง สองต้น ปลูกได้ กล้วยไข่สองต้นนี้ปลูกได้5-6 เดือนพี่น้อง5-6 เดือน 5-6 เดือนดูแลบำรุงรักษาพี่น้องก็ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ใส่ปุ๋ยรดน้ำพี่น้อง ต้นนี้รู้สึกว่าออกช้ากว่าต้นนั้นเด้พี่น้องรู้สึกว่าออกช้ากว่าต้นนั้น ต้นนั้นก็ออกเร็วกว่าพี่น้อง แต่ว่าก็ปลูกพร้อมกันเด้อพี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันพี่น้อง ต้นนี้ ออกเร็วกว่าออกเร็วก่อนจ้ะ ต้นนี้ก็สิเดี๋ยวก็สิมีหน่อมีหยังมาก็สิได้กินไปเรื่อยๆแหละจ้ะ เมียผู้ใหญ่บ้านก็จั่งซี้ล่ะจ้ะปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ในฮั้วในสวนก็พอได้กินจ้ะ ปลูกนั่นปลูกนี่ถิ้มไว้ก็พอได้กิน ปลูกทิ้งไว้ก็พอได้กิน กล้วยไข่มีอยู่สองสวนนี้มีกล้วยไข่สองต้นพี่น้อง สวนนี้มีกล้วยไข่สองต้น สวนนี้มีกล้วยไข่สองต้นพี่น้อง แต่ว่าสวนอีกหม้องหนึ่งนั่นกล้วยหอมเตี้ยหลายหลายต้นอยู่จ้ะ กล้วยหอมเตี้ยแล้วก็กล้วยแดงกล้วยแดงกล้วยที่เป็นหน่วยสีแดงๆอะพี่น้อง แต่ว่ามันยังบ่เป็นอันออกดอกออกผลดอก เพราะว่าเพิ่งจะปลูกเดี๋ยวมื้อหลังสิไปรีวิวให้สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งอันกล้วยไข่อยู่พี่น้อง กล้วยไข่ให้พี่น้องเบิ่งถัดมานี่ก็สิเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเด้อพี่จ้ะ กล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องนะ กล้วยน้ำว้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องกล้วยน้ำว้าบ่ใส่ปุ๋ยจักเทื่อใส่แต่กล้วยไข่ ใส่แต่กล้วยไข่เพราะว่ากล้วยไข่นี่อยากให้มันหน่วยเต่งมันตึงไหมพี่น้อง อยากให้มันเต่งตึง กล้วยน้ำว้าบ่ได้ใส่เด้อจ้ะกล้วยน้ำว้าปล่อยธรรมชาติเลย นี่คือกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าปล่อยธรรมชาติจ้ะ ปล่อยธรรมชาติเลย ได้กินบ่ได้กินก็ซ่างหัวมัน <laughs> กล้วยน้ำว้าพี่น้อง ปลูกทิ้งไว้พอได้ใช้ใบตอง มานี่ก็บักนัด คุณนัด มีบักนัดสองต้นพี่น้อง สองต้น มีคุณนัดสองต้น แต่ว่ามันก็บ่ทันเป็นหน่วยออกหน่วยออกหยังเพราะว่ามันอยู่ในร่ม เพราะว่ามันอยู่ในร่มพาพี่น้องมาเบิ่งก็สิมีอยู่หม้องนี้ก็อยู่นี่อีกสองต้นบักนัดพี่น้องบ่ทันเป็นหมากเป็นหน่วยดอกพี่น้องจ๋า ก็บักหุ่งบักเฮิงนี่แหละพี่น้องในฮั้วในสวนมะละกงมะละกอโอเคพี่น้องก็คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะพาอั่นย่างพี่น้องมาเบิ่งสวน ห่านั้นก็จึงพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ะ ห่านั้นก็จึงพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าสวัสดีค่ะ